และเป็นพระเอกคนเดียวที่ได้ สมญานามว่าขี่ม้าเยอะที่สุดในประเทศไทย ภายในหนึ่งปีเขาขี่ไปแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัน
จริงเหรอ
ขี่เลยไปเลย ขอบคุณฝนฟ้าด้วยที่ยังไม่ตกตอนนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ไว้ให้เลิกก่อนค่อยตกนะจ๊ะ
แฉขนาดนี้ตกพอแล้วมั้ง
แม่ๆที่มาลิเกเลิกอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านเดี๋ยวไปช่วยลิเกดันรถด้วยน่าจะติดลมกันละ ชิบวิ วิ เว้ย วันนี้เราจะเล่นให้ดี เล่นยังไงก็ได้ให้คุณพ่อขำถือว่าเราประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้ว ตอนนี้ม้ามารอแล้ว เดี๋ยวก็กระหม่อมให้สัญญาณกระโดดขึ้นม้าเลยนะพี่ค่ะ องค์หญิงพร้อมไหม หนึ่ง สองสามกระโดด
เฮ้ยโอ้โหยี่หวาพยายามจะลุกครับ มัสวินเห็นจังหวะกระโดดเฮ้ย ยี่หวาพยายามจะลุกอีกมัสวินเห็นจังหวะกระโดด เอาแล้วครับ
องค์หญิงเดี๋ยวก้าวกระหม่อมช่วยเอง
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เต็มเบ้าตา
อะไรอ่ะ
ไงหน้าทำไม
กูจะรู้
แล้วพุงก็เหม็น ไม่รู้อันไหนกลิ่นพุงกลิ่นมึงเลย
ไม่เป็นไรเราเหมือนกัน
เออ หาไม่พออันนี้
เขายิ้มด้วย
ไหลไหลขยิบด้วยไหลขยิบด้วยเออเอาไหลขยิบ
ขอเช็คเรตติ้งหน่อยครับเฮ้ย เฮ้ย
จะเล่นจนกว่าพ่อเขาจะขำนี่แหละ วันนี้ถ้าเกิดพ่อไม่ขำกูไม่เลิก
ไปกันต่อครับรอบแรกยังไม่รอด มัสวินเขาจะสลัดยี่หวาหรือไม่
พร้อมนะ หนึ่งสองสามกระโดด
เฮ้ย เอาแล้วครับโอ้โห วิ่งตัวแล้วครับโอ้โห จับปมไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่เฮ้ย โอ้โหนี่ รู้ทางหนีทีไล่เฮ้ย เอายังไงดีครับ จะไม่เอาพอดิ เอายังไงดีเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอย่าทำแบบนี้ โอ้โห มันพลาดครับ โดดพลาด
เร็วกูมาไอ้กูอ่ะ
โอ้ เอาหนีไม่ได้ครับ
พ่อไปเลย ฉันแค่เล่นมุกกันไม่ต้องหนี ไม่ได้ว่าอะไรนั่งดูไปเถอะ เล่นยังไงให้คนดูกลับบ้านเป็นคน
ทำไปได้
พ่อ พ่อจ๋า
ไม่หันมาสบตาด้วยครับนี่
จบดีไม่ดีคนนั้นคนจ่ายตังค์เราด้วย แล้วพ่อ มึงดูกลับไปที่รถไปเอาปืนมายิงพวกน่ะ กลับไปแล้วเหรอ
โอ้ย
กลับไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
กูน่าจะเล่นมุกนี้ตั้งแต่ตอนฉากแรก ไปไปเอาลงไม่ได้ตอนนี้ลงไม่ดีแล้ว
ไปกันต่อครับรอบนี้
ฝนลง
มีรอบมิดไนท์เลยครับ
ทุกคน
ฮิฮิ
ลงไลฟ์ก่อนนะฝนลง
ตั้งท่าไว้ให้ดีๆ
ไปดูของคุณน้ำไปดูของคุณน้
เอาละครับรับไม้ต่อโอ้โหไปไป โอ้ย โอ้ ไม่ได้มองครับว่า มันแช่อยู่
มึงมันลงจนเคยตัวไง
กูกูลืมว่ามันแฉะ
ำตอนแล้วหมดแล้ว
โอ้ พระคุณ
เนี่ย ไหนๆก็เปียกแล้วขอค่าถุงเท้ากูสักหน่อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
โบกมือฉายไฟได้เลยครับ
ไอ้เติ้ล
กูก็ว่าทำไมเขาถึงไม่มานั่งใกล้เวทีอ๋อมันแฉะ กูอยู่ข้างบนกูก็มองไม่เห็น
รู้ลงเลย
ฮะ ไม่ทันแล้วครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับเจ้าภาพใช่ไหมครับเนี่ยใช่ครับพี่มีมีแฟนยังครับ
อ้าว
มีผัวแล้วเอามาเลยตังมาเลยพี่ ไม่ไหวเลยเดี๋ยวผัวพี่เตะขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ไม่บอกไม่บอกว่า
โบกมือฉายไฟได้ครับตอนนี้น้องเติ้ลของเรานะครับ แอบรักนี่สองแสนวิวแล้วครับ
โอ้โห สกปรกมากเลยเติ้ล
ครูครูแข่งเพลงแอบรัก
เพลงอะไร
แอบเลิฟ
ถอดออกเลย
เอ้า
ถอดออกไปเลย
เอาถอดแล้วจะได้ยังไงอะ
โอ้โหมันน่าเกลียดแต่มันเลอะพรมเขา
พอถอดแล้วตีนกูสกปรกกับถุงเท้าอีกไง
โนตั้นตั้นฝั่งนู้น
จ๋า
แบงค์แดงด้วยตั้น
แล้วเมื่อกี้ก็ไม่เรียกตอนลงไป
ตอนนี้เท้าเปล่านะครับ
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสกปรกนะครับขออนุญาตนะครับผม
แต่เพื่อท่านผู้ชมอยากได้ใกล้ชิดก็จะจัดให้ครับ
แต่มันจะเลอะใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวมันจะเลอะไปหน่อย
ถือรองเท้าไปแล้วลงเฮ้ย เพื่ออะไรครับ
มาทำไม
ครับเดี๋ยวรองเท้าเลอะรองเท้าพี่ซื้อใหม่ ขอบคุณมากนะแม่นะ
ใครจะส่งกำลังใจให้กับพระเอกของเราก็ขอเชิญโบกมือได้นะครับ
แม่เรียกแม่เรียกเราเป็นพระเอกอย่าอย่าถึงจะเป็นพระเอก เอ็ม วี สองแสนวิวก็อย่าทำตัวให้เรา เหมือนเดิมลงมาเลยลงมาเลย
ยุ่งแล้ว
เอาละครับตอนนี้พระเอกของเราได้ถูกเชิญ ตัวลงไปหาท่านผู้ชมก็ โบกมือฉายไฟได้ครับใครอยากจะส่งกำลังใจนะครับแต่ไม่กล้าที่จะเดินมาเพราะสถานที่อาจจะเฉอะแฉะนะครับ
เอาเป็นว่าเราแค่พอฝั่งพอเพราะเดี๋ยวฝนตกนู่นนู่นท่านจะภาพ
ครับ
ท่านจะท่านจะภาพท่านจะภาพฝั่งนู้น ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับแม่เดี๋ยวฝนตก
ใช่เดี๋ยวค่อยถ่ายเพราะเกิดพี่ถ่ายปุ๊บตกปั๊บเลยล่ะ จ๋า อุ้ยแม่แบงค์อะไรอ่ะเช็คก่อนแบงค์แดงแดง โอเคแบงค์แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
ขอบคุณครับ
แบงค์ร้อยรีบไปเลยครับแบงค์ร้อยรีบวิ่งครับ
ขอบคุณครับแม่
ครับขอบคุณมาก
นี่ครับเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปกันนะ
ขออนุญาตจะเพิ่งถ่ายรูปนะครับ
เดี๋ยวฝนมันจะตกนะครับ ถ้าแป๊บเดียวหลายคนก็เป็นชั่วโมงครับ
เรา
เดี๋ยวรอตอนเลิกเดี๋ยวรอ
เรา เราต้องบอกว่าเดี๋ยวฝนจะตกนะครับถ้าเกิดถ่ายรูปนะครับแต่เราลงมารับรางวัลได้เพราะถ้าเกิดว่าฝนตกไหนๆก็เล่นไม่ได้แล้วขอให้กูได้ตังค์กลับบ้าน
ขอบคุณครับ ครับแม่
ถ่ายรูปได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเซลฟี่นะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
ตรงโน้นเหรอ
จ๋า
อะไรนะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้ามันเลอะมันขาวอ่ะ
ขอโทษนะ
ขอบคุณเจ้าภาพคืนนี้ด้วยครับคุณพ่อสมพลคุณแม่สมพร
ถ่าย
คุณพ่ออะไรนะ
สมพล
ใช่คนเมื่อกี้ที่กลับบ้านแล้ว สมพล สมพรกับสมพล ชื่อสมพล อ่าเอางี้ว่าเดี๋ยวผมไปกดทะเบียนราษฎร์ดูแล้วกัน ชื่ออะไรสมพลใช่ไหมครับ อ๋อโสพรโสพลสมพล อ๋อเป็นพี่กับน้องกันผมไหว้ขอโทษนี่เรียกชื่อเขาผิดไหว้ขอโทษเขาเลย
กราบขอโทษครับ
จ๋าโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณที่มีน้ำให้นะครับ
ไม่ใช่ล้างเท้า รองเท้าไม่ได้เลอะ เติ้ลรองเท้าไม่ได้เลอะ โอ๊ย
เพิ่งซื้อมาใหม่เพิ่งซื้อมาใหม่ ขออนุญาตล้างนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
นี่กูคุ้มค่าถุงเท้าไหมเนี่ยดูก่อน ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ใครอยากส่งกำลังใจให้กับพระเอกของเราตอนนี้อยู่ด้านล่างเลยครับเราบริการ
ไปนู่นแล้วหนู
ดุจมิตรใกล้ชิดดุจญาติ
ระหว่างนี้เราก็
เดี๋ยวหนึ่งลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนึ่งมาเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่
รอ พระเอกน้องนุนะครับลงไปรับรางวัลครับ